สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะเมื่อนี้แอร์ก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางเลขเด็ดของน้องข้าวปั้นนะคะเมื่อวานนี้ของน้องข้าวปั้นก็แตกสนั่นเลยนะคะ มีเอฟ
น้ำไหว
ซี ครับสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ มี เอฟ ซี ได้ของน้องข้าวปั้นเยอะมากเลยนะคะ รอลุ้นด้วยกันนะคะว่าน้องข้าวปั้นจะให้แนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดนะคะ มาฝากแฟนคลับแฟนช่องใหม่พารวยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆจากของน้องข้าวปั้นนะคะข้าวปั้นสวัสดีครับ
ไปนะครับ
ปั้นได้หวยไหมลูก
ได้
ได้ตัวไหนครับ
แปดแปดหกเก้าห้าห้าแปดเก้า
อ่ะพูดใหม่
ห้าแปดเก้าห้าห้าเก้าแปด
อ่ะ ฟังแล้วอย่าลืมจดไว้นะคะน้องเว้าเร็วคักนะคะ เดี๋ยวแอลจะจดไว้แล้วก็จะขึ้นไว้ด้านบนให้นะคะสำหรับแนวทางน้องข้าวปั้นนะคะ
แปดห้าเก้าห้าห้าแปดเก้า
หรอ
มา
อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ